ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีนิมิตจึงเกิดขึ้น ไม่มีนิมิตไม่เกิดขึ้น เพราะละนิมิตนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้นจึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีนิทานจึงเกิดขึ้น ไม่มีนิทานไม่เกิดขึ้น เพราะละนิทานนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีเหตุจึงเกิดขึ้น ไม่มีเหตุไม่เกิดขึ้น เพราะละเหตุนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีเครื่องปรุงจึงเกิดขึ้น ไม่มีเครื่องปรุงไม่เกิดขึ้น เพราะละเครื่องปรุงนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีปัจจัยจึงเกิดขึ้น ไม่มีปัจจัยไม่เกิดขึ้น เพราะละปัจจัยนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีรูปจึงเกิดขึ้น ไม่มีรูปไม่เกิดขึ้น เพราะละรูปนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีเวทนาจึงเกิดขึ้น ไม่มีเวทนาไม่เกิดขึ้น เพราะละเวทนานั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีสัญญาจึงเกิดขึ้น ไม่มีสัญญาไม่เกิดขึ้น เพราะละสัญญานั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีวิญญาณจึงเกิดขึ้น ไม่มีวิญญาณไม่เกิดขึ้น เพราะละวิญญาณนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีสังคตธรรมเป็นอารมณ์จึงเกิดขึ้น ไม่มีสังคตธรรมเป็นอารมณ์ไม่เกิดขึ้น เพราะละสังคตธรรมนั้นเสีย ธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น จึงไม่มี ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ เจโตวิมุตติหนึ่ง ปัญญาวิมุตติหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความเพียรหนึ่ง ความไม่ฟุ้งซ่านหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ นามหนึ่ง รูปหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ วิชชาหนึ่ง วิมุตติหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ภวทิฏฐิหนึ่ง วิภวทิฏฐิหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความไม่ละอายหนึ่ง ความไม่เกรงกลัวหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ หิริหนึ่ง โอตตัปปะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความเป็นคนว่ายากหนึ่ง ความเป็นผู้มีมิตรชั่ว หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความเป็นคนว่าง่าย หนึ่ง ความเป็นผู้มีมิตรดี หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความเป็นผู้ฉลาดในธาตุหนึ่ง ความเป็นผู้ฉลาดในมนสิการ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือ ความเป็นผู้ฉลาดในอาบัติ หนึ่ง ความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากอาบัติ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ แล